ในฐานะที่แฟนคลับการตื่นมาแต่เช้านะจ๊ะเจมี
เอ้า จะให้ฟังอีกแล้ว
สไปฟังอีกแล้ว
เออ
เออนี่ใส่เสียงเรียกเข้าพี่ตอนนี้เป็นเสียงนะ
อืมตลอด
อ่าแฟนคลับกันอยู่ไหนจะรอซื้ออัลบั้มเออ
เออ
อันนี้เป็นข้อความแบบว่าพี่คุยกับกันนิดนึง
ค่ะ
อ่านะคะแต่ว่าพี่ไม่ได้มีบีบีกันนะ
อืมไม่ไม่ไม่ได้มีมีบีกัน
เพราะว่ามันมันเป็นอาวุธปืนไม่ใช่
มีเออจะบอกว่ามีบีบีนภัสไม่ได้มีบีบีกัน
แต่ว่า เขาส่งมาให้นะเออ
เออ
ก็เป็นการพูดคุยกันค่อนข้างสนิทกันนิดนึงอย่าตกใจไป
อืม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 
ครับพี่แจ๊กกะลีนคิดถึงเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวก็เจอกันบ่อยๆแล้วแหละ <laughs> กลัวจะเบื่อกันซะก่อนนะดิ
อ่า
อ่า
พูดว่าอะไร
เจ๊ไม่เบื่อเขาเดี๋ยว
ครับพี่แจ๊กกะลีนคิดถึงเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวก็เจอกันบ่อยๆแล้วแหละ <laughs> กลัวจะเบื่อกันซะก่อนนะดิ
โอ๊ยน่ารักเนาะเออ
ต้องฟังทุกวันนะ
ทำไมอ่ะ
จะได้จะได้ชุ่มฉ่ำหัวใจนิดนึงเออ
เออเออเวลาแบบว่าเฟลๆอยู่นะก็ฟังไปก็
เออ
happy
แป๊บนึงก็ยังดี
แล้วเออนิดนึงยังดีเนาะเนาะพี่มีนาเนาะเออเหมือนเดทล่วงหน้านะหนุ่มตาหวาน
ใช่ใช่ เออ อีกไม่กี่วันแล้วใช่ไหมคะสามวัน
กัน ใช่ เสาร์เออวันเสาร์นี้
วันเสาร์นี้
ใช่เจ๊ก็ต้องไปทำบุญ
อืม อืม
กับน้องกัน
น้องกันเขาไปไหนอะเจ๊
น่าจะไปทำบุญแถวบ้านบางแค
พอดีเลยพาพี่แจ็คไปดูลาดราวไว้ก่อน
พอดีเลย ใช่ จะได้อยู่นั่นเลยขอบคุณค่ะมวย
เออ
ว่าไม่มีเจ๊แบบไม่ไม่ไม่ฮิต